เพิ่งมาแค่นี้เอง ยังไม่พอสามสิบเปอร์เซ็นต์ชั้นสวรรค์เลย เออเข้าใจไหมเออ เนี่ยอย่าให้เนี่ยมันนี่มันก็ทำอะไรไม่ได้ก็เป็นมันมันเลื่อย เข้าใจเหมือนพวกเนี้ยบางทีไปทำบุญเนี่ยเอาแล้วไปเฉพาะอีก แกจะไม่ได้บุญริวารได้ไงจะขายของแล้วใครจะซื้อหรอ เออ แกก็ไปขอที่อธิษฐานเขา เหมือนเนี่ยทำบุญไม่เอ่ยชื่อตัวเองอ่ะ เหมือนพวกแกเงี้ยทำบุญไม่เอ่ยชื่อตัวเองจะได้บุญไหม แกลองมาสิซื้อที่มากี่แปลงอ่ะแล้วใส่ชื่อแจนให้หมด ใครเป็นเจ้าของที่เสื้อดำ ซื้อรถมาร้อยล้าน แล้วใส่ชื่อแจนแห้วแกเป็นคนจ่ายตังค์ใครเป็นเจ้าของรถ เออนี่แหละที่คนเขาพูดว่าทำไมทำบุญแล้วมาแก่ตัวแล้วลำบากทำบุญแล้วทำไมแก่ตัวแล้วลูกไม่เลี้ยงทำบุญแล้วทำไมมาพิการทำบุญแล้วผัวทำไมทิ้ง เขามีที่มา บางคนมันก็ลูกไม่กี่ปีนะก็จบ เออในใจบางทีผัวเขาไม่ได้เอาอ่ะ เขาไว้รีดผ้าไอ้นี่ยังไม่รู้เรื่องเลย เออแต่เขามีกิ๊กตั้งสิบปีแล้วยังไม่รู้เลย เขาให้กิ๊กหนุนซื้อทองเส้นละยี่สิบบาทอีนี่ก็ อีรีดผ้าดีใจด้วยนะ จะถามอะไร เอาอย่าไปทำสิเอา ไอเนี่ยมันทำบุญดูดิงานศพก็ไม่ค่อยกินข้างงานศพ ไปงานศพก็ไม่กิน
ไม่กินไม่กินดีไหมคะ
ลายมือ ต้องกิน
ต้องกินเหรอ
ต่อไปแกต้องตายไหมล่ะแม่แกตายยัง ถามแม่แกตายหรือยัง
ตายแล้ว
พอดูตาแล้วแม่แกตายแล้ว ไม่ต้องบอกจันแห้วกูก็รู้แล้ว เนี่ยเวลาแม่แกตายอ่ะแกอยากให้คนมากินงานศพแม่แกไหม เออแกก็อยากแล้วคนอื่นเราแกไม่ไปกินเขาอะ ก็ไม่ได้ใช่ไหมเออมีลูกชายอยากให้ลูกชายลูกสาวแต่งงานเนี้ยตัวเองไม่เคยไปงานแต่งเขาเลยใครจะมาหลั่งน้ำคู่บ่าวสาว เออสูตรของมันมีมันก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ลองสิ เออ เอา เอาไวไวไวคนอื่นรอเดี๋ยวจานขอนี่ให้
คู่ดูคู่เลยครับเดียวดูเดียวสามีภรรยาดูคู่นะครับ
เท่าแก่อยู่ถึงเก้าเก้านะ เป็นลูกหลานชัวเถาเนี่ยดูดิแบกของมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบจำได้เนาะสิบเอ็ดขวบอ่ะ เนี่ยเตี่ยแม่ก็ไม่ได้เลี้ยง ต้องมาอยู่กับ อาโกอีกคนหนึ่งอ่ะอาจารย์ก็ไม่รู้อาโกไหนนะเห็นไหมเขาเคยเลี้ยงเจ้าสัวมาครั้งหนึ่งอ่ะใครก็ไม่รู้นะเนี่ยถามเลยเนี่ยเขียนเลย
เราไม่รู้แม่
เขาเขาก็ตายไปแล้วยัง กำลังป่วยวางป่วยนะจะมีเกี่ยวพวกหัวใจคอยดู น่าจะช่วยอะไรเขาเกี่ยวกับหัวใจอ่ะจะไปช่วยแล้วเราเขาก็ต้องตามแต่เขายังไม่ตาย ยังไม่เป็นไรอ่ะ แต่จริงๆเขาต้องไปแล้วสองครั้ง จริงๆเขาต้องไปแล้วสองครั้งมันเกี่ยวกับลิ้นหัวใจอยู่นี่แหละ เนี่ยเขามีอยู่ตรงนี้แหละขั้วหัวใจอะไรทุกอย่างอ่ะ แต่ขาเขาก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะขาไม่ค่อยมีแรงอ่ะ ข้างซ้ายอ่ะเป็นอะไรก็ไม่รู้ข้างซ้ายก็ไม่เป็นไรเขาไม่เกี่ยวกับเราก็เพียงแต่ว่าเธอก็ทำบุญแล้วก็ เอ่ยชื่อแกแล้วก็อุทิศไปถึงแม่แกได้ เออเพราะแม่เขาอะแม่เราอะคือเขาสาวๆเขาเป็นคนไม่ค่อยยอมใครอะ แม่เธอตอนสาวๆไม่ยอมใครนะเนี่ยเขาจะคุยกันอยู่เลยเนี่ยคู่เนี้ยเขาบอกเอาชาติเดียวชาติหน้าเขาไม่ พูดกันอยู่เนาะแต่ก็ต้องเจอกันอีกแล้วมั้งชาติหน้าเพราะนี่เขาเจอกันใครไม่รู้พามาให้เอาอ่ะ มาเคลียร์กันตอนนั้นอ่ะอายุสิบเก้าอ่ะ
มาเอา
สิบเก้ายี่สิบเธอตัว ประมาณนี้มั้ง เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยอยู่บ้านใครไม่รู้แล้วตอนหลังเขาเลยออกบ้านมาเอง
พ่อครับ พ่อ คือผมอยากที่ดินแต่ไม่มี
บ้านว่าโฉนดมาปะล่ะโฉนดมาก็โฉนดมา เอาขยับมาขยับมา ไอ้นี่อยู่อันนี้ไง แฟนมาป่ะ
คนนี้พิเศษเหรอ
แฟนแกชื่ออะไร
แต่ คนนี้พิเศษเหรอ
นามสกุล อ๋อน่าจะอยู่กันยาวมั้ง
แต่ไหน
แต่ไอเนี่ยเขาแกเลิกไปคนนึงไปแล้วอ่ะ อาจารย์แต่ไอคนที่ว่าพี่รักยิ้มเลิกไปแล้วแล้วก็แยกกันคนนี้ เอาอยู่ยาวนะจะถามอะไร สุขภาพไม่มีอะไรให้ระวังเรื่องตับกับภูมิแพ้ แม่ชื่ออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ นะพ่อก็รอดมะเร็งแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก อยู่นะพ่อแกรอดมะเร็งแล้ว งานก็กำลังเปลี่ยนอยู่ดีขึ้นอยู่ที่เก่าแหละแต่ไม่ได้ไปไหน แต่อาจจะได้ปรับตำแหน่งขึ้นโอเคนะ ไอเนี้ยอะไรก็ดีหมดนะไอ้หมวย มันจะไปเนี่ยแต่แกต้องเก็บที่นอนให้เรียบร้อยนะต่อไปเนี้ยแกไม่ค่อยเก็บ จะแต่งงานไหมยังจะแต่งแล้วนะ แฟนชื่ออะไร นามสกุลน่าจะอยู่แต่งกับไอ้คนนี้แหละ ไว้เนี่ยเวลาเก็บเงินแล้วเนี่ย น่าจะโอมั้งแต่เธอต้องลดเรื่องใจร้อนลงนะเพราะวันหนึ่งเก้าลงอ่ะเช้าทีกลางวันเพี้ยนบ่ายเปลี่ยน เข้าใจไหมเนี่ยแต่อย่างอื่นไม่มีอะไรอาจารย์ดูแล้วจะถามอะไร พ่อชื่ออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรมั้งพ่อเขาพ้นเคราะห์แล้วอ่ะน่าจะพ้นแล้วอ่ะ อาจารย์จริงๆเขาเกือบมีเรื่องคดีความนะพ่อ เกือบมีติดคุก เพิ่งติดคุกตอนแก่ ปัจจุบันมันไม่เป็นไรมั้งเขาก็ไม่ค่อยอะไรอ่ะ นะก็ได้เลี้ยงเราอ่ะ ไม่อยู่อ่ะ เอาจะถามอะไร งานดีงานไม่เห็นมีอะไรเดินไปเดินมาก็หมดวันละสี่แยกไฟแดงเลยไปสองแยกเอา เอาไปดิไปดิคู่กันบ้างเอาสิมามามา แกได้ผัวดีไหมเนี่ย รับใช้ที่หา ขอบคุณอะไรขอบคุณผัวแกนะไม่ได้ขอบคุณอาจารย์แห้ว อาจารย์แห้วเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะแก่ก็มึงอีก
ซ่อนรูป
กูดูเศรษฐีในประเทศไทยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ ใหญ่กว่ามึงเยอะ เมื่อกี้ไม่มาก็ต้องหมื่นล้านสองหมื่นล้าน ที่จริงสร้างหมื่นกว่าล้านอ่ะขายสมบัติแกงอาจารย์แห้วยังไม่พอเลย หนุ่มก็ดีนะหน้าเหมือนแม่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะแก แกกับไอ้เนี่ยมันเกี่ยวพันกันจริง พูดจริงด้วยอาจารย์จะบอกให้ ไอ้หนุ่มต้องระวังเรื่องนี้นะอย่างเดียวจะต้องระวังเรื่องข้อเท้าอ่ะ ข้อเท้าอ่ะมันอาจจะเป็นของเก่าแกสังเกตว่ามันจะมีข้อเท้าซ้ายอาจารย์มันชอบพลิกเป็นอะไรก็ไม่รู้อาจารย์ เออเนี่ยสังเกตเลย เห็นไหมเนี่ยนี่ก็ได้ว่าหัวแข็งแรงแข็งแรง แกดีนะเนี่ยมันเนี่ยเนี่ยใครจะใช้อย่างนี้หมวยเนี่ยดีหมวยมันไม่ได้ใช้ผัวนะ เนี่ยใช้สูตรดีมาก อ่ะ ทำไมสูตรไม่ดีหรอ เออ บ่อยเพื่อเสื้อขาวเนี่ย ขาวเนี่ยเขาผัวเขาเบื่อกันอยู่เนี่ยเขาใช้ผิด นี่มันใช้ผัวถูกอ่ะ เนี่ยเขาใช้ผัวถูกมากเลยเนี่ยดูเป็นตัวอย่างนะนี่มันไม่ได้ใช้ผัวนะมันหวานหมดเลย วานล้างรองเท้าให้หน่อยสิเพื่อนอ่ะวานหุงข้าวให้หน่อยสิ วานล้างจานหน่อยก็ดีอ่ะ นี่ใช้คำดีอ่ะคำวานอ่ะ ผัวก็ทำให้หมดเลยเนาะ เสื้อขาวใช้ผัวทำให้หน่อยทำให้หน่อย ดูมันไม่ได้เลยไหมนะ เออหน้าเป็นหาเลย ดีใจด้วยนะเออ นี่ใช้พูดดีนะใช้วานอ่ะ วานหุงข้าวเหนื่อยจะตายหายิงวานอีกโอ้โห ดีว่ะเอากลับไปจะได้เงินอีกนะเงินเงินอะไรไม่รู้อีกสี่สิบล้านอ่ะอาจารย์ก็ตอบไม่ได้หรอกแล้วทำอะไรอยู่อ่ะ ขายดีก็บอกต่อไปรุ่งมากเงินทองโชคลาภมาหมดเลยเอาเอา กำลังรุ่งนะทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร แต่เราก็เก่งนะเรามาจากศูนย์นะ ไม่มีอะไรเลยอาจารย์ผมแต่งงานผมก็หาเองไม่ได้รบกวนเตี่ยแม่แล้วก็มาทำเองแล้วก็ไก่เนี่ยไม่รู้ใครพามาคุย แล้วก็ ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็ลิงก์กันไปเนี่ย นี่ก็ไม่ต้องซื้อเสื้อผ้ามั้งที่บ้านก็ไม่มีราวลงแล้วอ่ะ เออ เอาให้รวยนะ ไอ้นี่นี่เคาะอะไรไม่มีแล้วนะปวดเจ็บไม่มีแล้ว ไปเจ็บป่วยอ่ะแกงนี่มาให้หมดเลยมา จ้าจ้าโมทนา เอาไปไวไปไวไปไว
อาจารย์
จ้าจ้า เดี๋ยวเจอกันนะหมอ อันนี้คู่กันมีไหมคู่อ่ะ มีคู่เปล่า ไม่ถามว่าคู่มาเปล่าถ้ามาก็จะได้ดูคู่ ไอ้หนุ่มๆเคาะอะไรก็ไม่มีนะป่วยเจ็บก็ไม่มีอาจารย์ดูให้แล้ว หลังจากนี้แกจะทำธุรกิจอะไรก็ทำไปได้เลยนะแล้วก็ทำธุรกิจวันศุกร์ศุกร์ไหนก็ได้ที่เริ่มอ่ะ แล้วก็ได้หมดเลยลุ่งสำเร็จหมดทุกเรื่องนะเออจะถามอะไรชื่อไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้ว
เรื่องแฟนครับ
แฟนก็ยังไม่แน่ดวงเราอ่ะ เพราะว่าดวงแกแกมีมีไฝที่ไข่ขวาสามเมตรและองคชาตเอียงซ้ายและที่ปลายของรับมีไฝสองเมตรมันจะมีคู่ยาก ใช่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาหรอกนุ่มถ้ามันยากมันก็ดวงดาวมันมาอย่างนี้ก็ไม่ต้องเอา
อาจารย์แห้วเขียนให้ได้ไหม
ก็เดี๋ยวจะขอให้พอเราเจอมาสามคนแล้วนะ มันอยู่กันไม่ค่อยได้อะ เข้าใจไหมเนี่ยตอนนั้นเราได้อีกคนนึงอ่ะแก่กับกันเดือนไม่กี่เดือนมั้งก็อยู่ไม่ได้อีกคนอายุน้อยสามปีก็อยู่ไม่ได้ อาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ขอให้ไปเอาเอากินนี่ไป เออ เอานะ เอา เสร็จเด้อ เอาขยับมาขยับมา อีอีนี่มันชื่ออะไรแก
ชื่อยุวช
แล้วเดิมแกชื่ออะไร
ยุวดีเอื้อชวี
ไอเนี่ยถ้าแกอยากจะรวยนะแกต้องไปบวชชีพราหมณ์
บวชมาแล้วค่ะแล้วก็เดือนนี้บอกว่าจะไปบวชอีกรอบค่ะ
ไปบวชมาแล้วบวชไปแล้วแต่แกไม่ได้พูด ตอนแกบวชแกพูดว่าไงเอาพูดสิ
ตอนไปบวชอะค่ะก็ตั้งสัจจะไว้เลยว่าเราจะบวชชีพราหมณ์เจ็ดวันนะคะที่ที่วัด
ก็อันนั้นเขาเรียกภาวนา
ค่ะ
ถามว่าพูดอะไร แต่ไปบวชเนี่ยจะพูดยังไงให้มันแก้กรรมอ่ะ อีเด็กเขาเรียกภาวนาข้าพเจ้าขอมาถือศีลแปดเก้าวันนี่เขาเรียกภาวนา
อ๋อ
อย่างนี้มันพูดบอกว่าบวชตลอดบวชตลอดบวชอะไรอ่ะ
เราก็ไปตั้งสัจจะว่าจะสาบาน
อันนั้นเขาเรียกภาวนาก็ยังสัจจะสัจจะที่แกพูดเนี่ยคือภาวนา
อ๋อ
ต้องไปพูดว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลเนี้ยบวชชีพราหมณ์ครั้งเนี้ย
ค่ะ
ขอแก้กรรมคำสาบานรักทั้งหมด
ค่ะ
เข้าใจไหมเนี่ย
ค่ะ
เออเขาเรียกแก้กรรม อย่างที่แกไปทำเขาเรียกภาวนา
ค่ะ
ภาวนาพระเข้าพรรษาภาวนาเงี้ยเขาเรียกภาวนาตัว
ค่ะ
แต่ว่าต้องพูดคำว่าคุณต้องแก้กรรมคำสาบานรักทั้งหลายเพราะอันนี้มันเกี่ยวพันกับความรักมา เข้าใจไหมเนี่ยพอแกรวยแกจะต้องมีความรักมาขย้ำอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ยแฟนแกชื่ออะไร
ค่ะ ไม่มีแฟนค่ะ
แต่เราเจอไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
สี่คนน่ะ
ค่ะ
เออ บางคนไม่รู้เรื่องหนูบวชหนูบวช บวชอะไรอ่ะบวชทำอะไร เออเนี่ยเขาเรียกบวชบวชภาวนาเฉยๆจะไม่ได้บวชบวชเพื่อสะสมบุญแต่ไม่ได้บวชเพื่อแก้กรรมต้องคนละอย่างนะ วันนี้มาทำงานชดใช้ค่าแรงแก้กรรมอย่างเงี้ย ก็ไปอย่างหนึ่ง
ค่ะ
เออเอา
ก็คราวนี้เนี่ย
เสียเวลากูกูจะรีบ
ค่ะไป
กูดูให้ไม่หมดแล้วนะอาจารย์น่ะ อาจารย์ไม่ได้ดูละเอียดให้ขนาดนั้น เพราะว่าแกไม่ได้เข้าคิวมาเพราะนี่ขอมา
ค่ะไปทำอาหารค่ะอาจารย์แล้ว
ทำได้แกก็ต้องไปบวชก่อน
ไปทำอาหาร
บวชชีพราหมณ์ก่อน
ค่ะ
ไปบวชชีพราหมณ์แล้วก็บอกที่อาจารย์พูด
ค่ะ
ถ้างั้นแกไม่ได้หรอก ไปเดี๋ยวก็ร้อนกลับ
ค่ะ
เอาลูกมีกี่คน
ไม่มีลูกค่ะ
ก็ไม่มีหรอกไม่ต้องมีหรอกแกเกือบมีไปคนเดียว เข้าใจ
ค่ะ
เกือบ เกือบมีแต่มันไม่มี
ค่ะ
มันหลุดเลือดไปก่อน เข้าใจไหมเนี่ย
ค่ะ
กับไอ้แฟนคนที่ว่าคบห้าปีอ่ะ ที่หัวขึ้นไปอย่างเงี้ยที่ผิวคล้ายจานเนี่ยแต่ไม่ใช่กูนะมันจะไปจ้อง
ค่ะ
เอา ไปถามอะไร เอาไปแก้อย่างเดียวพูดคำว่าอะไร
กล้องสะเทือนเลย
ขอมาบวชชีพราหมณ์ครั้งนี้แก้อะไร
แก้กรรมแล้วก็เรื่องความรักค่ะ
แก้กรรมคำสาบานต้องมีคำว่าสาบานไปด้วยเพราะแกสาบานกับเขาไว้อ่ะ
ค่ะ
เนี่ย อีนี่มันจึงฝันอะไรเป็นเรื่องจริงหมด เป็นทุกเรื่องด้วย เข้าใจไหมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเรื่องเนี้ยเอ้ยเหมือนหนูเคยเจอมาแล้วเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้หมดเลย เออ เอา
ค่ะ
อีเนี่ยไปอยู่ เอาเลยสิมาสิ เอามาเลยมาเลย เพราะสำนักจาไม่ได้ดังนะเขาต้องรีบ เอา ขอให้มันถูกสิบสองล้านนะไอ้นี่
สาธุค่ะ
สองมือ
คืนสามล้าน
อีนี่กำลังขึ้นเลยนะดวงอ่ะเสียเวลาไปร้องไห้หาเลย ไอ้เนี่ย สาวๆนะถ้าเป็นคนคิดหน่อยเดียวแค่นั้นเนี่ย โอ้โหเนี่ยไม่ต้องมาดูทำอะไรในชีวิตมึงรวยจะตายหมวย มัวแต่เออเออ คิดไปเองเห็นไหมเนี่ยแม่พ่อรักจะไปหา คิดว่าเขาไม่รักเห็นไหมเนี่ยสุดท้ายได้อะไร ไม่ได้อะไรสักชิ้นหนึ่งเนี่ย แถมดูที่ไม่มีใครก็เหยียบเราอีก เห็นไหมเนี่ยอันเนี้ยถ้าสาวๆมันนะมันคิดเป็นหน่อยเดียวนะ รวยมากเลยแหละ มันจะเดินพลาดไปเลย เซ็งตายห่า เอาเดี๋ยวจะลงให้ไปว่าทำอะไรอยู่เนี่ยหมดพอดีเคาะเนี่ย ก็ก็อยู่ได้ไม่เป็นไรเราใจเบื่อตอนเนี้ยอยู่ไปก่อนมั่วไปก่อนเดี๋ยวอาจารย์ขอเบื่อระวังที่หนึ่งให้แกไป เข้าใจไหมเนี่ยแล้วผัวอยู่ปะเนี่ยก็อยู่กันแบบเพื่อนเนี่ยงงๆกันอยู่ทุกวันเนี่ยขนาดเดินสวนกันยังไม่รู้เลยมีผัวเลย เอาเอา แล้วไม่ต้องทำกับข้าวให้ผัวกินนะ ยิ่งไม่ค่อยจะอร่อยทอดหมูก็แข็ง ทอดไข่ก็ยืนแม่สักไกลเลย เอา แล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ทำให้หมดหนี้เนี่ย หมดเลยสองล้านหกเนี่ย รวมบัตรเครดิตด้วยนะ สามใบด้วยหนุ่มวุ่นวายไปหมด เอาหมดยางกลุ่มนี้หมดยาง ทีนี้ไม่มีข้ออะไรแล้วต่อไปก็ได้แล้วเนี่ยเงินทองโชคลาภครบหมด นะเออไม่เป็นไร แหลกถูบ้าน เอาขยับมา สองมือสองมือ อันนี้ก็ดีนะเก่งอยู่แล้วหน่อยไปต่างประเทศนะ นานไปไหนมา
มานี่มา
ท่านรอง
มากราบอาจารย์นี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็กลับก่อน มาหมดมายกทีม โอ้ยนายกอยู่นี่
ไอ้นี่นี่ก็เริ่มดีแล้วเนี่ยอาจารย์ดูแล้วเนี่ย พ้นเคราะห์พ้นอะไรแล้วนะไม่ไม่มีปัญหาเลยแล้ว นะหลังจากนี้ไปดีตลอดเลย โชคลาภอะไรก็เข้ามาหมดแล้วนะเออจะถามอะไรแต่เคราะห์ไม่มี จะไปเมืองนอกเปล่า ไปก็ไปเลย ไปเลยถ้าจะไปก็ไปเลยนะ มีอะไรไหม